คุณผู้ชมครับในรายการคลิกของเราเนี่ยนะครับเราก็ได้เน้นเนี่ยนะครับอย่างมากเลยนะครับเรื่องราวของการออกเสียงภาษาอังกฤษได้ถูกต้องนะฮะคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันเยอะไปไหมเนี่ยแต่ที่จริงแล้วนะครับอยากจะบอกนะครับว่าศัพท์ภาษาอังกฤษที่พี่น้องชาวไทยออกเสียงผิดระดับชาติเนี่ยนะครับมีเยอะมากเลยครับผมจึงได้ให้ความสำคัญกับจุดนี้เป็นอย่างสูงมากเลยนะครับดังนั้นครับวันนี้ English Pronunciation Part three คำที่หนึ่งครับของเราวันนี้ก็คือคำว่าวิทยาศาสตร์ครับได้ยินประจำนะครับหลายคนไปออกเสียงว่าทรายถ้าไปออกเสียงว่าทรายเหมือนกับทรายที่อยู่ที่ท้องทะเลนะครับจะแปลว่าอะไรไหมครับ บางคนไปบอกฝรั่งว่า I study sign I study sign ก็แปลว่าผมศึกษาป้ายอยู่ป้ายอะไรไม่ทราบครับที่จริงแล้วนะครับวิทยาศาสตร์นะครับไม่ยากครับก็คือออกเสียงว่าทรายแล้วก็อย่างนี้ครับไซเยนนั่นเองครับไซเหยินเนี่ยมันคล้ายๆเหยินเนี่ยนะฮะ science นั่นเองครับผม science นักวิทยาศาสตร์ก็คือ scientist นั่นเองครับ ถ้าใครอยากจะไปเรียนหนังสือเนี่ยนะครับคุณนั้นก็ต้องไปจ่ายค่าเทอมเนี่ยนะครับปรากฏเนี่ยนะครับว่าบางคนนะครับไปบอกฝรั่งว่า I have to pay the ตุ๋ยฉันโอ้โหตุ๋ยฉันเลยเหรอฮะโทษนะครับเขาออกเสียงว่า tuition นั่นเองครับ tuition นั่นเองครับ tuition นะครับไม่ใช่ทุยฉันหรือตุ๋ยฉันอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับผม ต่อไปครับพื้น floor กำแพง wall เพดานคือ ceiling แน่ไม่ใช่นะครับ sailing เนี่ยนะครับแปลว่าการล่องเรือไปนะฮะเหมือนเช่นเรือใบเนี่ยนะครับต้องเรียกว่า ceiling นะครับผมวิธีการจำนะครับก็คือวันนี้คุณเห็นลิงอยู่ข้างบนครับ ceiling นั่นเองครับผมนะฮะเพดานคือ ceiling นะครับ ตู้เก็บของครับ C U P B O A R D ถ้าออกเสียงตามที่เขาสะกดครับก็ต้องออกเสียงว่า cupboard นะครับ cupboard แต่ไม่ใช่นะครับตู้เก็บของเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า cupboard นั่นเองครับ It's in the cupboard วิธีง่ายๆนะครับวิธีการจำก็คืออะไรครับถ้าวันนี้นะครับคุณโรเบิร์ตไปนอนแอบอยู่ในตู้เก็บของก็คืออะไรคุณ Robert is in the cupboard นั่นเองครับ Robert in the cupboard หรือถ้าจะเอาแหบเป๊ะเลยนะครับไม่ยากครับเอาภาษาไทยมาผสมกับภาษาอังกฤษครับระเบิดอยู่ใน cupboard นั่นเองครับ cupboard ตู้เก็บของฮะแล้วก็จะมีแน่นอนครับก็คือลิ้นชักนะฮะลิ้นชักนะฮะก็คือ the drawer ถึงแม้ว่าจะมี er นะครับแต่ฝรั่งหลายคนก็เรียกว่า the drawer บางคนก็จะออกเสียงว่า the drawer นะครับจะได้ยินเสียง er นิดนึงนะฮะ the drawer หรือว่า the drawer ก็คือลิ้นชักครับ เครื่องดูดฝุ่นครับ ไม่ใช่ vacuum cleaner vacuum ครับผม vacuum cleaner นะครับ vacuum cleaner เพราะ vacuum เนี่ยครับแปลว่าสูญญากาศครับ ดังนั้นครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะดูดพรมเนี่ยนะครับก็ต้องออกเสียงว่า vacuum I have to vacuum the carpet ไม่ใช่ vacuum นะฮะ vacuum cleaner ไม่มีนะครับ vacuum cleaner ไปธนาคารกันบ้างดีกว่าครับ Let's go to the bank เวลาเราจะไปแบงค์เนี่ยนะครับ ไปฝากเงินนะครับ ไปบอกเสียงว่า deposit deposit ที่จริงแล้วไม่ถูกต้องเลยนะครับคำว่าฝากเงินหรือแม้กระทั่งวางเงินมัดจำเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า deposit นั่นเองครับจำไว้เลยนะครับ ฝากเงินน่ะดีครับดังนั้นครับฝากเงินดี ถอนเงินไม่ดีนะครับ ถอนเงินก็หมดสิครับผมฝากเงินดีก็ต้อง deposit ไม่ใช่ deposit ครับ หรือจะแปลว่า pay a deposit ก็จะแปลว่าจ่ายเงินค่ามัดจำนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าถอนเงินก็คือ withdraw นั่นเองครับ ไปโรงแรมกันต่อนะฮะ อีกหนึ่งคำที่บ้านเราออกเสียงผิดประจำก็คือคำนี้ครับ อยากจะได้ห้องพิเศษนะครับ ไปบอกฝรั่ง Can I have a deluxe เขาจะออกเสียงว่า deluxe นั่นเองครับ deluxe นะครับไม่ใช่ deluxe นะครับ deluxe ครับ พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้คุณเห็นผมใส่นี่ไหมฮะ เห็นแจ็คเก็ตนี่ไหมครับ แจ็คเก็ตสูทใช่ไหมฮะ ที่นี้นะครับคำว่า suit นะฮะ ก็จะเป็นชุดสูทหรือจะเป็น verb นะฮะที่แปลว่าเข้ากันนะครับ อย่างเช่นคุณอาจจะบอกว่า the suit suits you อ่ะงงก็ไม่เห็นน่างงเลยครับ The suit suits you ก็แปลว่าสูทตัวนี้เข้ากับคุณมากครับ แต่ว่าพอคำว่า suit S U I T เพิ่มตัว e เข้าไปด้วยเนี่ยนะครับ เหมือนกับอย่างเช่นที่ห้องโรงแรมที่เป็นห้องชุดมีทั้งห้องรับแขกด้วยเนี่ย ชาวไทยไปบอกว่า I want the suite room I want the suite room มันไม่ใช่ห้องเก็บสูทนะครับคุณผู้ชม ห้องสูทเนี่ยนะครับผมที่จริงแล้วต้องเรียกว่า suite S U I T E ครับส่วนพี่น้องชาวไทยออกเสียงว่าห้องสูทแต่ฝรั่งจะเรียกว่า suite ดังนั้นครับถ้าวันนี้คุณไปเช็คอินที่โรงแรมครับแล้วฝรั่งก็ถามคุณว่า would you like a suite คุณก็ไม่ต้องไปติ๊งต้องไปบอกนะครับ no thank you I don't like sweet I'm on a diet โอ้ยเขาไม่ได้ถามว่าจะเอาขนมหวานหรือของหวานหรือเปล่า เขาถามว่าจะเอาห้องชุดห้องสูทหรือเปล่าครับ ของคนไทยห้องสูทแต่ฝรั่งเรียกว่า suite นะครับ อาบแดดครับเป็นกิจกรรมที่ฝรั่งชอบมาก แต่พี่ไทยนั้นเกลียดมากนะครับอาบแดดนะครับที่จริงบ้านเราชอบไปออกเสียงว่า sunbath ครับถ้า sunbath นะครับมันจะแปลว่าอะไรครับแปลว่าไปอาบน้ำกลางแดดตีโป่งอยู่ในคลองหรือเปล่าครับผมยังงงๆอยู่เลยนะฮะเพราะที่จริงแล้วนะครับคำนี้นะครับมันไม่ได้จบที่แค่ B A T H bath แต่มันมีตัว E เพิ่มมาด้วยครับดังนั้นครับอาบแดดเขาเรียกว่า sunbathe นั่นเองครับคล้ายๆกับเหมือนเตียงนอน sunbed ครับวิธีการจำครับ sunbathe on the sunbed นะนะครับ sunbathe นะครับ sunbathe ก็คืออาบแดดครับไม่ใช่ sunbath นะครับ sunbath มัน ตีโป่งอยู่ในคลองแล้วครับผม เราไปเที่ยวเกาะกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับ เกาะเนี่ยนะครับ I S L A N D แม่ได้ยินกันประจำนะครับ Iceland Iceland อย่าลืมนะครับ ตัว S ตรงนี้ไม่ออกเสียงนะครับเขาจะออกเสียงว่า island นะครับผม island เราออกเสียงว่า learn นะฮะ ซึ่งอยากจะฝากนะฮะไว้นะครับว่าคำที่ลงท้ายด้วย L A N D เนี่ยนะครับ ส่วนมากแล้วจะออกเสียงว่า learn มากกว่า land นะครับ อย่างเช่นประเทศ England นะครับ Scotland Ireland Netherlands นะครับ Holland นะฮะ Finland นะนะครับ มีอยู่แค่ สาม ที่นะครับที่ผมนึกออกตอนนี้ได้นะครับ ที่จะออกเสียงคำว่า land นั่นก็คือ หนึ่ง Thailand ถึงแม้บางคนจะออกเสียงว่า Thailand นะครับ แต่ส่วนมากเราออกเสียงว่า Thailand มากกว่า Thailand ต่อไปนะครับก็คือ Foodland นะครับ Foodland กับ สาม ครับก็คือ Ladda Land ครับผม น่ากลัวนิดหนึ่งนะครับผม Land นะฮะสามที่ อย่าลืมครับคำว่าเกาะก็คือ Island ไม่ใช่ Ireland หรือ Iceland นะครับ ถ้าออกเสียง Iceland จะเป็นประเทศทางเหนือเลยนะครับ เมืองน้ำแข็งนะฮะ อีกหนึ่งคำที่คล้ายๆคำว่า island นะครับ ก็คือคำว่า A I S L E ครับ ก็คืออะไรฮะ ทางเดินนะครับผมที่มีเก้าอี้อยู่สองข้างนะฮะ อย่างเช่นในเครื่องบินในโบสถ์เนี่ยนะฮะ เป็นต้นเขาจะเรียกนะครับว่า aisle seat ครับ aisle นะครับ ไม่ใช่ island หรือ else aisle นะครับ aisle seat กับ window seat เขาจะถามครับ would you like a window seat or an aisle seat นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ พอเรานั่งอยู่บน aisle seat นะครับเก้าอี้สบายๆเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้สึกสบายใช่ไหมครับคำว่าสบายนะครับก็คือ comfortable ครับ หลายคนก็อาจจะออกเสียงว่า comfortable ซึ่งก็มีฝรั่งบางคนนะครับออกเสียงว่า comfortable นะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ ถ้าให้ถูกต้องเลยนะฮะเขาจะออกเสียงว่า comfortable ครับ comfortable ไม่ใช่ comfortable นะครับ เหมือนกับคำว่าวันพุธนะครับ เราคงจะไม่ออกเสียงว่า Wednesday ใช่ไหมครับ เขาจะรวบตึงกันเป็น Wednesday so คำว่าสบายคือ comfortable ไม่ใช่สะดวกนะครับ สะดวกจะเป็น convenient นะครับ convenient comfortable สบาย convenient สะดวก อีกหนึ่งคำนะครับที่คล้ายๆกับคำว่า comfortable ที่มีปัญหากันบ่อยๆ ก็คือคำว่าผักนั่นเองครับ ผักนะครับในภาษาอังกฤษก็คือ vegetable vegetable ไม่ใช่ vegetable นะครับ vegetables ครับผม vegetables เขาจะไม่ออกเสียงตัว jet ครับ ดังนั้นนะครับ อย่าลืมครับ vegetables สามพยางค์แต่ผมต้องขอโทษแทนภาษาอังกฤษจริงๆนะครับ เป็นภาษาที่งงแล้วก็ไม่มีมาตรฐานอย่างแรงครับ พอเป็นอาหารเจ คนกินเจ หรือเทศกาลเจเป็นต้นเนี่ยนะครับเขาดันกลับออกเสียงตัวเจ็ตครับเป็น vegetarian อ้าวนะฮะต้องขอโทษด้วยนะครับ ดังนั้นครับวิธีการจำนะครับก็คือ vegetarians ก็คือคนกินเจนะครับ vegetarians like to eat vegetables ครับผม นั่นแหละครับ ต้องขอโทษจริง ๆ ครับผม ต่อไปแล้วครับ โยคะครับ ฝรั่งเขาเรียกว่า yoga นั่นเองครับ ดังนั้นครับ ถ้าฝรั่งก็ถามคุณว่า do you like yoga คุณบอก yes I like strawberry เขาไม่ได้ถามว่าชอบโยเกิร์ตหรือเปล่านะครับเขาถามว่า yoga ดังนั้นครับเราออกเสียงว่าโยคะนะครับ แต่ฝรั่งออกเสียงว่า yoga วิธีการจำครับไม่ยากครับ เหมือนคุณชอบกินโยเกิร์ต แต่คุณอาจจะมาจากดอยสักดอยหนึ่งนะครับ ดังนั้นครับออชอบกินโยเกิร์ตนะฮะโยเกิร์ตและอย่าลืมครับเล่นโยคะต้องเป็น do yoga ไม่ใช่ play โยคะนะครับ คุณผู้หญิงครับ อยากจะบอกนะครับว่าไปเช็คสุขภาพกันต่อเลยนะฮะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านนะฮะจะมีนะครับพวกในเม็ดต่างๆ เม็ดตุ่มน้ำต่างๆนะครับอยู่ในร่างกายหรืออยู่บนตัวเนี่ยนะครับ ไปบอกฝรั่งนะครับว่า I have a seed I have a chocolate seed เนี่ยจะแปลอะไรครับ มีเมล็ดพันธุ์ช็อกโกแลตอยู่ในร่างกายนะครับ โทษนะฮะ คุณนั้นเพาะพันธุ์ช็อกโกแลตด้วยเหรอครับเขาจะออกเสียงว่า cyst นะครับ C Y S T cyst นะฮะสั้นๆสระอีนะครับ cyst ไม่ใช่ seed นะครับ ท่าเรือในประเทศไทยนะครับผมก็จะมีเยอะนะครับ อย่างเช่นถ้าไปที่แหลมฉบังหรือคลองเตยนะครับก็จะเห็นครับภาษาอังกฤษเขาจะเขียนว่า port P O R T port นะครับ port เนี่ยก็จะแปลว่าท่าเรือใหญ่นะครับที่เอาไว้รับส่งสินค้านะฮะ แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเคยไปประเทศต่างๆอย่างเช่นอังกฤษออสเตรเลียฮ่องกงหรือสิงคโปร์เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับเราจะเห็นคำว่าท่าเรือแบบนี้ครับ Q U A Y ซึ่งหลายคนนั้นไม่เคยแน่ใจว่าต้องออกเสียงไงครับ ไปสิงคโปร์ไปฮ่องกงอังกฤษออสเตรเลีย ไปบอกควายแห่ท่าเรือที่รับผู้โดยสารเนี่ยนะครับเขาจะออกเสียงว่า quay ครับผม ถูกต้องเลยครับ อย่างเช่นไปที่ออสเตรเลียที่ซิดนีย์ Circular Quay นะฮะไปที่สิงคโปร์ครับ Clarke Quay นั่นเองครับ quay นะครับก็จะเป็นท่าเรือนะครับที่ไม่ใหญ่มากนะครับเอาไว้รับส่งนะครับผู้โดยสารกันมากกว่านะครับแต่ประเทศไทยนะครับถ้าจะเห็นนะตามป้ายเขามักจะเขียนคำว่า pier มากกว่าครับไม่ได้แปลว่าไม่มีแลนะครับมันคนนั้นมันเพลียครับผม P I E R pier แล้วออกเสียงว่า pier นะครับบางคนนึกว่า P R นั่นมันชื่อคนฝรั่งเศส P R นะฮะอโศก P R ไม่มีนะครับอโศก pier ครับ pier ก็คือท่าเรือผู้โดยสารนั่นเองครับประเทศไทยนิยมชมชอบใช้คำว่า pier มากกว่าเพราะกลัวว่าถ้าเอาคำว่า Q U A Y เข้ามาเนี่ยนะครับ <laughs> หลายคนคงจะออกเสียงกันผิดแล้วกลายเป็นคำที่ไม่ค่อยดีในภาษาไทยไงครับผม หนังกันบ้างครับชื่อหนังนะครับบ้านเราก็ออกเสียงกันผิดเยอะนะครับแต่อันนึงที่ติดหูติดใจผมมากๆนะครับก็คือหนังเรื่องนี้ครับ Tomb Raider แต่บางคนนะครับไปออกเสียงว่า Tom Rider ถ้า Tom Rider ก็ผู้หญิงขี่ทอมอ่าถ้า Tomb Raider ก็ผู้หญิงขี่สุสานแล้วก็จะบุกไปขี่สุสานทำไมครับหลายคนนะครับงงนะครับเพราะว่า B O M B ก็คือ bomb พอเห็นคำว่า T O M B ก็เลยนึกว่าทอมไม่ใช่นะครับเห็นไหมครับไม่มีมาตรฐานครับภาษาอังกฤษ Tomb ครับ เหมือนคางทูมนะฮะ นั่นแหละครับ tomb ก็คือสุสานใหญ่ๆ ส่วนคำว่า raider เขาสะกด R A I D E R ไม่ใช่ R I D E R ดังนั้นครับ raider ก็คือผู้บุกรุกนะครับ เข้าไปเอาของจากสุสาน Tomb Raider นะครับ ไม่ใช่ Tom Rider และไม่ใช่ Tomb Raider อย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมรู้จักนะฮะนักฟุตบอลคนนี้ไหมครับโรนัลดินโญ่ครับผม ส่วนมากนะครับโรนัลดินโญ่เขาจะเรียกว่าอะไรครับ ไอ้เหยินใช่ไหมฮะ ซึ่งไอ้เหยินเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเสียงคล้ายๆกับคำนี้ครับ I R O N ก็คือ iron นั่นเองครับ แต่ไม่ต้องถึงขนาดเหยินเหมือนที่ผมออกเสียงนะครับ iron นะฮะ iron นะฮะ iron นะครับผมก็จะแปลว่าเหล็กนะฮะ เหล็กกล้า หรือว่าอะไรครับ เตารีดหรือว่ารีดผ้าก็ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ มนุษย์เหล็กใส่ชุดแดงครับต้องเป็น Iron Man นะครับ ไม่ใช่ Iron Man นะฮะ Iron Man หลายคนก็ถามผมครับอาจารย์ครับ แล้วผมจะรู้ได้ไงครับว่ามันจะพูดถึงเหล็กหรือว่าเตารีดนะครับอ้าวก็ต้องใช้คิดนิดหนึ่งครับ คิดนิดหนึ่งว่า Iron Man ก็จะเป็นมนุษย์เตารีดเหรอครับ ยิงเลเซอร์ออกมาจากมือ แล้วก็มารีดผ้าให้ดูเหรอครับ ไม่ใช่นะครับผม Iron นะครับผม Iron ก็คือเตารีด หรือว่ารีดผ้า แต่ก็คือเหล็กกล้าก็ได้ครับผม มนุษย์เหล็ก Iron Man ครับ ประเทศไทยครับเป็นประเทศประชาธิปไตยครับ แต่ผมก็เห็นนะครับประจำนะครับ หลายคนชอบไปออกเสียงว่า democracy เอ๊ะ crazy แปลว่าบ้า อย่างนี้แปลว่าประชาธิปไตยบ้าๆหรือเปล่าครับผมแหมไม่ใช่นะครับ ประชาธิปไตยต้องออกเสียงว่า democracy นั่นเองครับเมาะฮะเหมือนป่าละเมาะอะไรเงี้ยนะฮะ democracy ครับผม แต่ประเทศไทยของเรานั้นก็จะมีปัญหาอยู่อย่างนึงครับที่ทำให้ประชาธิปไตยกลายเป็น democracy เหมือนกันนะฮะเพราะเรามักจะมีการทำอะไรกันครับ ก็คือรัฐประหารนั่นเองครับ รัฐประหารนะครับจะสะกดเป็น C O U P ไม่ยากครับ คลองเล็กกว่าคลองคืออะไรครับ coup C O U P ออกเสียงว่า coup นะครับ coup มาจากภาษาฝรั่งเศสคือ coup d'état ดังนั้นครับออกเสียงว่า military coup ก็แปลว่ารัฐประหารครับ ต่อไปนะครับคำว่านักการเมืองครับ นักการเมืองเนี่ยนะครับ มาจากคำว่า politics ไม่ใช่ politic นะฮะ politics นะครับ politics ก็คือการเมืองครับ ดังนั้นครับนักการเมืองก็คือ politician อย่าลืมนะครับคำที่ลงท้ายด้วย I A N เนี่ยนะครับไม่ได้ออกเสียงว่าเชียนนะฮะดังนั้นนะครับ politician ไม่ใช่ politician คำต่อไปนะครับที่ผมเจอประจำนะครับที่ออกเสียงกันงงๆนะครับก็คือ สองคำนี้นะครับคำว่า change นะครับ change ที่แปลว่าเปลี่ยนหรือว่าแปลว่าเศษตังค์เนี่ยนะครับ กับคำว่า chance ที่แปลว่าโอกาสนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ C H A N C E chance ชาวอังกฤษจะออกเสียงว่า chance เนี่ยนะครับแปลว่าโอกาสนะครับ you have a chance นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเนี่ยนะครับหรือว่าเศษตังค์นั่นก็คือ change นั่นเองครับ change นะฮะ อีกสองคำนะครับที่หลายคนมักจะออกเสียงกันผิดแล้วก็งงนะฮะก็คือคำว่าทะเลทรายกับของหวานนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับคำว่าของหวานสะกด D E S S E R T นะครับ หวานดีอร่อยดี dessert นะครับ dessert ก็คือของหวานครับ แต่ถ้าเป็นทะเลทรายเนี่ยนะครับก็คือ S ตัวเดียวเนี่ยนะครับผม และทุกอย่างมักจะตายในทะเลทรายนะครับ everything is dead in the desert นั่นเองครับ dead in the desert แล้วก็หวานดีอร่อยดี dessert สะกดให้ถูกและออกเสียงให้ถูกครับ ต่อไปนะครับก็คือนักท่องเที่ยวครับ tourist ส่วนผู้ก่อการร้าย terrorist สองคำนี้มีเส้นบางๆอยู่นะครับในการออกเสียงคือพยางค์สองพยางค์ tourist นักท่องเที่ยวกับ terrorist สามพยางค์ครับ ผมน่ะกลัวกลัวนะครับว่าคุณจะเป็นเหมือนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งครับ ฝรั่งถามว่า why did you come to America? Oh, I'm a terrorist. ฮะผมเป็นผู้ก่อการร้ายครับ ดังนั้นครับต้องระวังนะครับวิธีการจำครับ The tourist is a terrorist. นักท่องเที่ยวเป็นผู้ก่อการร้าย ชุดคลุมยาวๆนะครับ บ้านเราชอบออกเสียงว่าชุดกราว ผมว่าจะต้องมีการเข้าใจผิดอะไรบางอย่างแน่ๆครับ คงจะนึกว่ามันคือกราวคือยาวไปถึงพื้นก็เลยกราวใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่นะครับที่จริงแล้วนะครับฝรั่งเขาจะเรียกว่า G O W N gown gown นะเหมือนกาวฮะเหมือนกาวที่เอามาทานะครับ แล้วก็ใส่ gown นะครับ gown ถึงจะแปลว่าอะไรครับ ชุดนี่ฮะชุดยาวๆที่ว่าชุดคลุมหมอนะฮะหรือจะเป็น evening gown ชุดราตรีนะครับของผู้หญิงก็ได้นะครับนะฮะดังนั้นนะครับอย่าลืมนะครับว่า the doctor's gown ไม่ใช่กราวนะครับ อันนี้ผิดอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ เวลาเราตำอะไรนานๆนะครับในครกเนี่ยนะครับ สภาพของมันก็จะเป็นยังไงครับ ก็ต้องเละสิครับ ดังนั้นครับตำนานภาษาอังกฤษคือเละอะไรฮะ legend นั่นเองครับ ไม่ใช่ legend นะครับเขาเรียกว่า legend นั่นเองครับตำนานก็ต้องเละ legend นั่นเองครับ หลายคนอยากจะทราบว่าคุณคริสครับ วิธีการในการฝึกภาษาอังกฤษจะมีmethod อะไรบ้างครับ ผมได้ยินครั้งแรกผมงงฮะอะไรตอดตอดนะครับ เพราะสำหรับผมครับคำว่าตอดก็คือเวลาปลานั้นมาแทะเราเนี่ยนะฮะปลามาตอดเรา ที่จริงแล้วนะครับ วิธีการเขาเรียกว่า method นะครับไม่ใช่ method นะครับ method นั่นเองครับ method ไม่ใช่ method ครับ ต่อไปนะครับ บ้านเราผมว่าน่าจะเป็นประเทศเดียวมั้งฮะที่ไปตาม duty free นะครับ และอยากจะซื้อเนี่ยนะครับ บุหรี่เนี่ยนะครับ เป็นกล่องยาวๆ ไปบอกว่า can I have a cotton one cot one cotton ฝรั่งก็งงเสียครับที่จริงแล้วนะครับไอ้คำว่า cot หรือ cotton ที่เราพูดกันนะครับ cotton มันผิดนะครับ มันมาจากคำว่า carton ดังนั้นนะครับวิธีการจำเนี่ยนะครับคำว่ากล่องยาวๆนะครับอย่างเช่นกล่องนมกล่องน้ำผลไม้หรือกล่องบุหรี่นะครับไม่ยากครับ carton เป็นพี่น้องกับคำว่า cartoon กับอีกหนึ่งคำครับก็คือถ้าวันนี้มีแมลงสาบเดินผ่านมา คาทีนครับผม ดาบครับ ชิงชิงชุงชิงชิงชุงชุงชุง S W O R D ก็คือดาบ ดาบเนี่ยนะครับต้องออกเสียงว่า sword เหมือนกับวันนี้ครับคุณเอาดาบมาแล้วก็ไปครับสอดเข้าไปเนี่ยนะครับผม so ดาบไม่ได้ออกเสียงว่า sword หรือ sword นะครับออกเสียงว่า sword ครับผม sword ยานพาหนะครับ ยานพาหนะ หลายคนครับก็ไม่รู้เขาจะออกเสียงไงครับ บางคน vehicle แม่ vehicle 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 อะไรเงี้ยครับ vehicle ครับ vehicle ถูกต้องครับ ถึงจะเป็น H I นั่นนะครับ แต่เขาออกเสียงว่า vehicle เราก็ได้พูดถึงเรื่องราวของ English pronunciation มาเยอะมากแล้วนะครับ ดังนั้นครับมันถึงเวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับ จะต้องรีบออกไปฟัง แล้วก็หาสื่อมาฝึก แล้วก็พูดตามฝรั่งให้ได้ครับ อย่าลืมนะครับว่าการเก่งภาษาอังกฤษไม่ใช่การเรียนรู้ครับ แต่มันคือการเลียนแบบนั่นเองครับ อยากจะออกเสียงถูกเหมือนเขา ก็ฟังเขาแล้วก็พูดตามเขา อยากจะใช้ศัพท์เหมือนเขาก็ดูสิครับว่าเขาใช้ศัพท์ในเหตุการณ์ไหน แล้วก็ใช้ตามเขา พูดตามเขาเนี่ยนะครับ และรับรองครับว่าคุณจะพูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้น แล้วก็ถูกต้องมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ